<laughs>
สั่ง สั่งเสื้อยืดแต่อาจารย์ไม่เอา
อ๋อครับ
อาจารย์อยากได้อันนี้เขาชอบใส่เสื้อม่อฮ่อม
อ๋อ ซื้อมาห้อม ดูมันดูมันดู
จ้ะ เออ
มันดูมันดูเหมาะกว่าแล้วภูมิฐาน
ใช่มันใช่ภูมิฐานกว่า
อ่าครับผมใช่ครับ
อ่า
พี่ฟุกนี่ถ้าไม่ตัดงานนี่ยาวกว่านี้
เราเราใส่ไปบรรยายได้ เออใส่ไปบรรยายได้
<laughs> ใช่ครับผม
นักนักศึกษาต้องกรี๊ดเราแน่เลย เพราะเราเป็น
<laughs>
เอฟ ซี ช้าง
ครับผม <chuckles>
บานก็ผมว่าไม่สูงเท่าฟุกครับ
เอฟ ซี ช้าง
ครับผมขอบคุณมากนะครับผม
ค่ะ
แต่ว่าจะให้เลือก
เขาสิงถ่ายแล้วมืด
ถ่ายแล้วมืด <chuckles>
ใช่อ่ะ เอฟ ซี บอกว่ามืด
มันต้องหันมาฝั่งไหนอ่ะ
ต้องเอาช้างมาอยู่ทางนี้ค่ะ
หันไหม
จะสว่างนิดนึง
หันบาละ อายุพันมาบาละ
ค่ะนี่มืดค่ะพอถ่ายแล้วไม่เห็นหน้า
ด่าไป
เอฟ ซีเลย
เอาไง
อ๋อมืดจะต้องไปนั่นให้
เทสยังเทสยัง
ไม่ไม่แม้แต่คนขับบอกลูกเลย
สว่าง ต้องให้เขามาอยู่ตรงนู้นนะคะ
อ่า
แหม เอฟ ซี นี่ก็ทุกช็อตเลยนะคะ มืด
เฮลิคอปเตอร์เด้อโอ้โห พี่ใหญ่เขา เนี่ย ช้างบัวบานอะมีโอกาสสูงขนาดนี้นะ
ดาวล่ะ
ดาวก็สูงเท่าพ่อเขาแหละ <laughs> ตัวคุณไม่เลือกอะ <laughs> คุณคุณเลือกทำไมเลือกตัวนี้เลือกตัวนั้น
เอเบิร์เอเบิร์ คนคนเราเรียกเกิดได้ไหมแบกจับยังเปอร์เซ็นต์
เลือก ดูฮะ ถอยไปแล้วครับ โอ้เอาเอาไปใส่นี่
ถ้าอย่างนี้สว่างหน่อย
อ๋อ เอาไว้ตรงนี้ เออ สว่างหน่อย โอ้โห เอาเอาควานเขียวแบนนั่นเลย
อ่า อย่างเงี้ยสว่าง
โอ้โห ตัวยังแห้งดีว่ะ
อ่า อย่างเงี้ยหน้าสว่าง
อันนี้นะครับ ประมาณจักปีลุงยี่สิบสี่ปีครับ
อ๋อ นี่เทียบเทียบรุ่นเลยนะบัว บัวอนาคตลูก
อันนี้พ่อ พ่อเดียวกัน
อ๋อ พ่อเดียวกัน
พ่อเดียวกัน
อ๋อ นี่พี่ชาย
อ่า พี่ชายบัวบานฮะ พ่อเดียวกัน
บ้าไม่เจียวกลัว
เจียวกลัว <laughs> ข้างหลังนะก็จ้องจ้องเลยฮะนะข้างหลังน่ะ
เฮ้ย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 โอ้โห
เออ เออเออ
ประชันเดี๋ยวใครใครเข้าไปถ่ายใหม่ก็ได้นะครับตะเกียครับ
เออ
เมื่อกี้ตรงนั้นมืดค่ะ ต้องเข้าไปถ่ายใหม่ มืดค่ะมืด
อืมโอ้โหหล่อมากเลย นี่
อ่าเงี้ยสว่าง
อืม
เพิ่งหายตกมันนะครับ
เดี๋ยวว่าไงพี่ไม่ได้เจอกันนาน ตั้งปีเลยนะ
อะไรไม่เจอกันนาน
ไอ้ฟุกไหม
ยี่สิบสี่
ฟุกยี่สิบสี่
บัวบาน
ประมาณหา
ห้า
ฟุกเป็นพีสิบเก้าปี
สิบเก้าปี
อืม
เอออ่าเดินเออเจอเจอ <laughs> นักเลง
เอาเอาโหกล้าจับครับเปล่าลูก ไอ้ว่าไง
เออ เอออาจจะ
ฝากบอกความคิดถึงพ่อนะประบาล
เออ
มาก็บอกเกิดมาก็ไม่เจ็บพ่อเหมือนกันครับผม
<laughs> เกิดมาไม่เจอพ่อ
โอ้โห พี่หมีไม่ถ่ายเหรอครับ พี่หมีครับ ไม่ถ่ายเหรอครับเนี่ย เจอคนหล่อพ่อเดียวกัน
เออ น้องแม็กมาชุดเขียวกับพี่ฟุก
อืม บัวนิ่งๆเลยเฮ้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 ยบัวบัวแบบพยายามเต้นมากเลยครับ
เออ เออ
พยายามดึงความสนใจจากพี่ฟุกมากเลย
เออ
ดูเสียงเครื่องบงเครื่องบินนี้ไม่สนเลยฮะ
เออดูบัวบาน ใครมาตัวโตไม่โตไม่รู้นะครับบัวบานไม่สนฮะ
บัวบานไม่ได้สนใจ เอฟ ซี ครับ
อืม
สนใจพี่ฟุกกันตอนนี้
อืม
พี่ฟุกขึ้นไงเถอะวะ
ก่อนเรามาเป็นเจอกันทนในลานช้างตรงนี้
อืม โอ้โหเฮ้ย ข้างบัว อืม อีกอีกสิบห้าปีก็ประมาณสูงเท่ากันนะ อืม เฮียบัวอยากจับพี่ฟุก
<laughs> เอาเอียง ย่านบ่ เดี๋ยวเจียวมาเด้อ
มารับทหารดาวมงคลด้วย
เอาเอามาแล้วมาแล้ว เอาแล้วช้างตื่นแล้วครับพี่น้อง ช้างก็ตื่นแล้วนะฮะ
ไปถ่ายใหม่ก็ได้ครับถ่ายเลยครับเดี๋ยวเขาจะกลับแล้วฮะ
ลืมกลัวไปเลยบัวบานใช่ฮะ สนใจแต่พี่ฟุกครับ อืมส่วนตัวนี้กลัวครับ แสนคูณกลัวครับ แสนคูณกลัวครับ กลัวมากเลยแสนคูณ เออ บัวบานเนี่ยไม่กลัวเลยครับ ไม่กลัวอะไรเลยครับบัวบาน ตัวก็แบบ ใหญ่มากครับ very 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 tall สูงมากๆ
เข้าเข้าเข้าไม่ได้หรอกไอ้เจอได้เอาข้างเรา บัวก็ไม่ไอ้เกียวก็ไม่เข้าใกล้นะครับเกียวก็กลัว
บัวบานอะไรเนี่ย โอ้ใส่ใส่ชุดไทยมาสวยงามมากนะครับ สาวชุดไทย
สี่
เออ โยกอีก <laughs> โยก โยกอะไร
พี่ครับ
โยกอยู่เบิดมือ
น้อย งานน้อยเจองานยาว
เออกอด โอ้โหบัวบานแม่มันน่าอิจฉาจริงเลยบัวบาน <laughs> บัวบานกอดครับพี่น้อง อะไร อ๋อ อ่า อืม หาของกินครับ อืม โอ้หล่อมากนะครับเจ้าฟุก สูงยาวเข่าดีครับ โอ้โห ดูท่านผู้ชม กินคำเดียวหมดนะครับ เออ เออ โอ้แบ่งให้น้องด้วย อืม เฮ้ยเราพ่อเดียวกัน บัวบานบอกเราพ่อเดียวกันไม่ต้องกลัว เออ
บัวนั่งมาเลยลูกสูงๆสิเหรอ
เราพ่อเดียวกันเราไม่ต้องกลัว
ได้ค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผม ยืนใกล้ เจ้าฟุกครับ โอ้โหถ้าบัวบานผมโตไป แต่ขนาดนี้เนี่ย แล้วอ้วนเนี่ยท่านผู้ชมคิดดูว่าจะน่ากลัวขนาดไหน นี่ตัวขนาดนี้ครับ สูงๆเลยโอ้โหถ้า ถ้าก่อเรื่องนี่ก็ เออ จังว่านะพี่น้อง
ลุงกินน้ำเด้อค่ะ
เหมือนกันมากพี่กับน้อง อ่ามาดูว่านะฮะเรามาเล่นกันดีกว่านะฮะพนันกันสักหนึ่งบาทสองบาท ว่าอีกสิบ สิบห้าปีข้างหน้านะครับ บัวบานจะตัวสูงเท่าพี่ไหม ฮะถ้าผมชนะพนันนะฮะ
ดูช่วงขาแล้ว
ได้หนึ่งบาทนะ ถ้า
โอ้ยเนาะ
ผมแพ้พนันผมจ่ายหนึ่งบาท โอ้เก็บเงิน โอ้โหเก็บตังค์ก็เป็นด้วยนะท่านผู้ชม โอ้ปธรรมดา
ไอ้พุกมาแหง่ายไหมล่ะโอ้ยมาร่วมแสดงบ่
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
อ่ะอ้วน
เสือเสือ บ่จัดงานก่อนบ่ บ่จัดงานก่อนบ่ ฮะ เข่งอะไร
เฮ้ยคืออะไรกัน
อ๋อเค้ก ใครสิมาส่งบ่
เขามาส่งไปเอา
เขามาส่งนี้ บ่จัดก่อนบ่ คอย
นี่ของโลกตอนนี้ นี่ใช่ไหม
ดีใจจังพี่ชายมาวันเกิดน้องด้วย โอ้วันนี้มีคนมาร่วมงานครับหนึ่งร้อยกว่าเชือกครับท่านผู้ชม พี่สิงห์ลองขึ้นพี่ฟุกหน่อยโอ้โหท่านผู้ชมไม่กล้าขึ้นแล้วครับอันตราย
จักเมตรนี่เจ้าของ
จังเมตรนาย จังเมตรตัวนี้ สามเมตร ปาดสามเมตร สามเมตร สูงสุดเลยบ่เนี่ยในสวนนี่
เพราะว่า ลอดใต้ท้องนี่ไม่ต้องก้มเลย
ฮะ ทองใบบ่บ่บ่ฮอดนี้ ทองใบซ้ำ
พอๆกันอะ
ซ้ำไอ้นั่นเอง ทองใบสูงเท่าประมาณพายคกนะครับ เออ สูงกว่า
ว่าหลังไอ้กูโกงบ่เด็
สูงสูง
จุดสูงสุดไหมเออ
โอ้โห บัวบานนะสูงไงลูกบัวบาน
แนมไม่บัวแนมไม่
<laughs> อหย่างนะ <laughs> ทองใบอ้วนกู <laughs> ทองใบ ทองใบแขกมาตลอด
บ่ต้องก้ม
อืม ฮะ
บ่
บ้าวะ
บ่ต้องก้มเตี้ย เตี้ยหลอดท้องไอ้ฟุกแหมบ่ต้องก้ม
บ่ต้องก้มเลย
อันนี้ไปใช้อีกนี่
ฮะ ถ้าชุดไทยอ๋อ
เออให้เพิ่นทายเนี่ยใส่โลด
ชุดไทยน่ะ เออ เออ
แบม ใส่โลดเพิ่นอยากถ่ายรูปละ
ผมให้ สิบจุดห้าอะไรนะ
ถ่ายก็ได้ค่ะจะได้หลายๆรูป
ให้สิบจุดห้าเลยเหรอ โอ้โห บัวบานผมมา มากรงนี้แล้วนะครับ มาเล่นกรงนี้แล้ว เดี๋ยวเตรียมตัวกันนะครับ ชาวช้าง อีกประมาณ เอ่อ สัก
โอ้
สองชั่วโมงนะครับ
เอาแมทบ่
สองชั่วโมงนี่จะได้เริ่มพิธีนะครับ แต่งาน มีคงมีเค้กเสร็จแล้ว
เข้ามาตบแขกคุณ
เรา ก็ จะนะครับ เชิญชาวช้างมานะฮะ หรือ มีช้างกันแค่นี้แหละ <laughs> ถ้าเขาไม่มา <laughs> อะไรนะ เขาอาจจะมาแต่รถก็ได้ <laughs> อ้าว บัวบานแต่งตัวอีกแล้วท่านผู้ชม โอ้โห แต่งตัวเบิดมือเลยมือดิ <laughs> โอ้ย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  อ่า อะไรนะ มันเกิดความเจียว <laughs> อ๋อ เดี๋ยววันเดียว อ่า ใส่ใส่ใส่ไปเลย ให้มันครบไปเลย เอาโอเคนะครับ โอ้ สิบ สิบสองนาทีแล้ว ผมก็ตัดไลฟ์สดนะครับ ไปไลฟ์สดหน้านะครับ ขอบคุณ ท่านผู้ชมมากๆนะครับ ที่ ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับ ที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดครับผม สวัสดีครับ